ครับสวัสดีครับโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีครับวันนี้ขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะที่โปรดติดตามโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีที่โทรมาสั่งโอ๊กนกเขาใหญ่บุรี ที่เชื่อใจวางใจโอ๊กนกเขาใหญ่บุรีก็ขอขอบพระคุณมากครับ นี่ครับมาแล้วครับนกต่อเก่าๆครับนี่นิ่งๆครับนี่ ซี เอฟ ซี อยากได้มาแล้วครับนี่เจ้าลุงเพชรครับนี่ นี่ครับนี่ นี่นี่เรียกอยู่นี่ครับ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่เสียงเล็กหองครับนี่ ต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับนี่ครับ ไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงครับตัวไหนตัวนั้นครับไม่ใช่ว่ามั่วครับนี่ครับ นี่ ตัวนี้เป็นนกกุกเดียวครับนี่เจ้าลุงเพชรครับ นี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่ครับ นี่ ราคาไม่แพงอย่างที่คุณคิดครับโทรสอบถามได้ครับนี่ครับไม่ต้องกลัวครับโอนจริงส่งจริงไม่ได้โม้ครับนี่ ส่งได้ทั่วไทยทั่วโลกทั่วประเทศครับนี่ครับ ท่านใดยังไม่ได้ติดตามโปรดติดตามครับจะได้มีโอใหม่ๆไว้รับชมครับจะได้มีคลิปใหม่ๆไว้รับชมครับรับดูครับนี่โทรสอบถามได้ครับนี่ครับ เจ้าลุงเพชรครับนี่ครับ นี่ไปใกล้ๆนะครับนี่ เอฟ ซี ได้ดูได้ชมครับนี่เดี๋ยวดูครับดูตัวตนครับนี่ เก่าๆจวดๆครับนี่ครับ ต่อได้ทั้งสายไฟและพุ่มไม้ครับ ไม่ได้ทีเยอะครับกำลังดีครับ บางทีนกเข้าก็มีบ้างครับแต่ไม่ได้ทีเกินไปครับนี่ก็มีอ่อยมีเบามีแรงครับครับ นี่ครับดูครับนี่ นิ่งๆครับไม่ใช่ดินพวพวงั้นครับนี่ไม่ต้องกลัวโอนจริงส่งจริงไม่ได้โม้ครับนี่ ไปไกลๆไปไกลๆนี่ครับอย่าลืมกดติดตามนกเขาใหญ่ลพบุรีครับสวัสดีครับ